วันที่ 17 กรกฎาคม 2566 มีคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดบริเวณแผนกสูตินรีเวชของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในมณฑลหูเป่ย ประเทศจีน ได้กลายเป็นกระแสดังในโลกออนไลน์ ทำให้เหล่าบรรดาแม่ๆ พร้อมใจบอกว่า นี่สิ ผัวที่ดี โดยในคลิปเผยให้เห็นชายคนหนึ่งกำลังเฝ้ามองที่ประตูห้องคลอดอย่างกระวนกระวายตลอดเวลา ใบหน้าของเขาแสดงความกังวลอย่างชัดเจน แม้แต่ตอนที่พยาบาลอุ้มทารกออกมามอบให้ เขาก็แค่เหลือบมองลูกแวบเดียว ก่อนจะมองกลับไปในห้องคลอดอีกครั้ง ซึ่งคำถามแรกที่เขาถามพยาบาลคือ ภรรยาของผมอยู่ที่ไหนครับ เมื่อรู้ว่าภรรยากำลังเย็บแผล เขาก็แสดงความเจ็บปวดใจจนแทบทนไม่ไหว พร้อมบอกว่า ผมเป็นห่วงภรรยามาก ไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไรบ้าง พร้อมบอกให้คุณย่ามาอุ้มทารกแทน พยาบาลก็ตอบว่า ไม่ต้องกังวล เธอสบายดี ลูกของคุณเป็นเพศชาย น้ำหนัก 3 กิโลกรัม สูง 51 เซนติเมตร เกิดเวลา 9 นาฬิกา 39 นาทีของวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะ และตอนนี้ครอบครัวสามารถไปรอที่ห้องพักก่อนได้นะคะ เขาได้ยินดังนั้นจึงหันไปพูดกับแม่ตัวเองว่า แม่ลงไปก่อน ผมจะรอเมียอยู่ที่นี่ เมื่อเขาพูดจบก็กลับมายืนมองเข้าไปในห้องคลอด เพื่อรอภรรยาของเขาเช่นเดิม ทำเอาเหล่าแม่ๆ แห่คอมเมนต์สนั่นประมาณว่า ชีวิตผู้หญิงคนนี้คงโชคดีที่สุดที่ได้เจอสามีแบบนี้ และก็มีคนคอมเมนต์หยอกล้อชายคนนี้ว่า สนใจหนูหน่อยพ่อ หนูลูกพ่อนะ คุณพ่อรู้เพศของลูกหรือยังคะ เมียคือที่หนึ่งเสมอไง มีสามีแบบนี้ไม่เสียแรงที่ตั้งท้องและคลอดลูกเลย